สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ หัวเก๋งติดเครื่องยนต์นะครับ ที่เป็นรุ่นยอดนิยมและคัดสภาพมาให้ได้ชมกันนะครับ วันนี้คือ HINO MEGA นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ 500 ที่เป็นโฉมก่อนปัจจุบันหลังจาก Victor นะครับ ก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมที่สุดฮิตที่สุดนะครับ เรามีให้เลือกใช้มากกว่า100หัวที่นี่นะครับ ตั้งแต่เกรดพรีเมียมนะครับ ยันสภาพใช้งานนะครับ และนี่คือสภาพ อีกตัวหนึ่งที่เราคัดมาให้ดูนะครับ เป็นสภาพกลางๆนะครับ ติดชุดแต่งแท้นะครับจากญี่ปุ่นนะครับ ที่ร้านเรานะครับ HINO MEGA นะครับ เริ่มต้นที่ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังตามหา HINO MEGA ชั่วโมงนี้อยู่รับรองนะครับ มาถูกใจแน่นอนและตัวเลือกเยอะที่สุด หาสีที่ชอบได้เลยนะครับ เรามีทุกสีให้ได้เลือกใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมแท้จากญี่ปุ่นนะครับ สังเกตนะครับ ของญี่ปุ่นจะเป็นโชว์ขาอ่อนนะครับ บ้านเราจะไม่มีนะครับ จะเป็นสเปคเดียวกับฮ่องกงนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้แบบไหนของนอกต้องแล้วแต่รสนิยมนะครับ ต้องมาเลือกใช้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพเดิมๆนะครับ แต่ว่าเป็นสภาพคัดเกรดของทางร้านนะครับ ไม่ดีจริงไม่นำเข้ามานะครับ สวยๆเลยนะครับ ขนาดเบาะยัง กิ๊บๆเลยนะครับ ดูครับ ที่ร้านเราจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ มีบริการรับติดตั้งครบวงจรนะครับ เพียงแค่ท่านขับรถเข้ามานะครับ ตอนนี้เรามีรับติดตั้งให้พร้อมขับกลับบ้านได้เลยนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สินค้ามีรับประกันนะครับ คัดเกรดก่อนวางขายใช้ได้นานกว่าใครนะครับ ตัวนี้ติดเครื่องยนต์ JO8E นะครับ ที่สามารถวางแทน 6C 7C 7D นะครับ หรือแม้กระทั่ง 8E นะครับ 8C นะครับ 7E นะครับ 7C นะครับ ได้หมดเลยนะครับ แทบทุกรหัสเลยนะครับ มีแรงม้าสูงถึง 260 แรงม้านะครับ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ไปได้ทั่วไทยนะครับ เอาอยู่นะครับ เป็นเครื่องตรงรุ่นห้างปัจจุบันนะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับ ยังมีผลิตอยู่ทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน ที่ร้านเรามีช่างไวสายถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินทางนะครับ เราก็มีพร้อมบริการถึงหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ JO8E สภาพใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเรายกให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ และสตาร์ทให้ฟังด้วยนะครับ โอเค ใครกำลังตามหาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ HINO MEGA นะครับ ติดเครื่องยนต์ JO8E ครบเซตที่เซียงกงสระบุรีนะครับ ที่ร้านเรามีครบทุกรหัสให้ได้เลือกใช้นะครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้สามารถวางแทนได้ตั้งแต่ HO6C นะครับ 7C 7D นะครับ EM 100 EP 100นะครับ สามารถอัปเกรดได้เลยนะครับ F18 วางแทนได้ครบเซต Hino High-Tech วางแทนได้ครบเซตนะครับ เมกาคือโฉมที่เป็นตำนานนะครับ สวยที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับอ่ะ ดูภายในครับ ข้างใต้ท้องนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ แผ่นกันความร้อนครบทุกอย่าง ที่ร้านเรามีให้เลือกมากมายกว่า100ชุดนะครับ เดี๋ยวเร่งให้ชมกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ JO8E นะครับ เครื่องรุ่นใหม่แทน JO8C ได้ด้วยนะครับ ของมันเร็วนะครับ ครับ สมบูรณ์แบบนะครับ เดือดเดือดเลยนะครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างยังแจ่มขนาดนี้นะครับ ซูมดูที่พวกหม้อน้ำนะครับ ถ้าสมมุติล้างออกมานะครับ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ อีกทีหนึ่ง โอเค ก็ ครบเซตแบบนี้นะครับ มาหาได้ที่เซียงกงสระบุรีนะครับ เรามี พนักงานคอยให้คำแนะนำและปรึกษาทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้รุ่นไหนอยู่นะครับ เรามีครบทุกรุ่นให้ท่านได้เลือกใช้นะครับ มีบริการติดตั้งครบวงจรนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม และพบกันที่เซียงกงสระบุรีเท่านั้นนะครับ